เปิดบ้านปูเป้ เกศรินทร์ไปไม่รอดรักต้องจบกำลังเข้มข้นสำหรับละครบ่วงวิมาลาเมื่อได้นักแสดงนำอย่างมิกทองระยะเปรี้ยวทัศนียาและปูเป้ เกศรินทร์ที่ไม่วายโดนดราม่าต่างๆมากมายทำเอานางเอกอย่างปูเป้ถึงกับน้ำตาซึมกันเลยทีเดียวซึ่งล่าสุดหนุ่มมิกและสาวปูเป้ได้ออกมาเปิดใจผ่านทางรายการบ่วงวิมาลาออกอากาศในติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งกดดันไหมเรามาเล่นเรื่องนี้ก่อนหน้ามันเป็นโซ่เวรีปูเป้จะซีเรียสในเรื่องของสิ่งที่เตือนจริงจังถ้าเรื่องงานเราตั้งใจมากที่ผ่านมามันกดดันแล้วพอมาโดนกระทบนิดหนึ่งพยายามไม่นึกถึงเลยจริงๆก็ติได้บอกว่าสอนได้แต่มันไม่มีอยู่คำหนึ่งมันเป็นคำของคนในกลุ่มมันชอบพูดกันว่าถ้าละครเรื่องไหนที่เป้เล่นเป้จะตกอยู่ในจุดอ่อนของละครเรื่องนั้นเคยได้ยินใช่ไหม ก็เคยได้ยินค่ะซึ่งอายุยังน้อยประสบการณ์ยังน้อยแล้วได้มารับบทเป็นนางเอกในหลายๆเรื่องสิ่งที่คาดว่าจะดูได้จากคนดูเยอะเพราะไม่ได้สวยเพราะหนูยังเด็กเราต้องพัฒนาการอีกหลายอย่างทั้งรูปร่างหน้าตาผิวพรรณวิธีการแสดงทุกคำติชมปูเป้จะเอามาปรับปรุงตัวเองค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกที่หลายคนจับตามองเพราะด้วยนานวานฝีมือของปูเป้ เกศรินทร์น้อยพึ่งยิ่งพัฒนาขึ้นล่าสุดกับบทบาทสุดท้าทายในละครดราม่าเข้มข้นเรื่องบ่วงวิมาลาทางช่อง7เรียกได้ว่าต้องปะทะฝีมือฟาดฟันกับนางเอกรุ่นพี่ฝีมือดีอย่างเปรี้ยวทัศนียาการสมนุชชนิดที่แบบแรงไม่ยั้งเลยทีเดียวค่ะ